กราบสวัสดีทุกๆ ท่านครับ วันนี้เข้าครัวมาทำยำหน่อไม้ ยำภาคเหนือนะ หรือว่าซุปภาคอีสานแหละ เขาเรียกว่า คนเหนือเขาเรียกว่ายำหน่อไม้ หน่อไม้นางดินต้มเมื่อวานที่หากับพี่ชายนะ วันนี้จะเอามาทำซุปหรือยำครับ ติดตามดูครับ ก่อนอื่นก็แกะก่อนนะครับ ใส่ แกะหน่อก่อน เอ้ย ยุง หวาน หวาน หวานมาก ตัดตรงไหน เอาครับนี่ เอานี่ออกก่อน ทำการเลาะ โอ้ นี่ก็ได้แล้ว หางมันอ่อนนี่มันหวานดีนะ ชอบนะ โอ้ ยุงเยอะจัง แล้วก็เลาะนี่ออกก่อน มันอ่อนอยู่ตรงนี้อ่อนอยู่ แล้วก็ตรงนี้ โอ้ ยุง ยุงเยอะทุกคน โคตรๆ เลยยุง ไม่อ่อนเลย ผมจะชอบกินสองเมนู กินน้ำพริกแล้วก็มาทำซุป หรือว่ายำภาคเหนือ ยำ ไม่ใช่ยำ ยำหน่อไม้ ใส่น้ำปู ครับ พอดี ได้ถ้วยเบ้อเร่อ เดี๋ยวก็จะทำการสับแล้วครับ ฉีก คนเหนือเรียกฉีกหน่อไม้หรือสับ ผมจะสับเอา ไม่ฉีก ทำการสับเหมือนสับมะละกอนะ ท้ายแล้วมันก็ฉีกก็ยำเหมือนเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นหน่อไม้ไร่นี่ มันสมัยแต่ก่อนนะ เห็นแม่ใช้ขนเม่นนะ ขนเม่นฉีก ฉีก เขาจะเก็บ ถ้าใครได้เม่นเขาจะเก็บขนไว้ ขนแข็งๆ หนาๆ ยาวๆ นะ เห็นทางฝั่งลาวเยอะนะ เม่นนะ เอาได้เก็บขนไว้นะ เก็บขนไว้ ไว้ฉีกหน่อไม้ สุดยอดเลยนะ เนี่ยชอบกิน เนี่ยชอบกินหางหน่อไม้ หน้าหน่อไม้ก็กินหน่อไม้ครับ ประหยัดดี มันอร่อยด้วยของป่าเนี่ย คนในเมืองเขายังซื้อกินกันเลย เอาไปขาย ขายเนี่ย สนุกขายหมดว่า ไปขายที่แพร่นะ คนที่ตัวเมืองแพร่นะรับซื้อโลละ เดี๋ยวนี้เหลือ 20 กว่าบาท ขายที่นู่นแพงนะ ขายที่ตัวเมือง พ่อค้าก็ราคาก็โหดลงนะ คนไปขุดก็โอ้โห หนังคิดเลย มันคิดมันเหมือนง่าย เพราะว่าเป็นหน่อไม้ที่ปลูก พี่ผมเป็นคนปลูก มันก็เลยเหมือนดูง่าย ที่จริงในป่าเนี่ยต้องขึ้นเขาลงห้วย ป่าบ้านผมมันไม่ใช่หมู มันเป็นเขา เป็นเขาเป็นดอย ป่าภาคเหนือ มันไม่ใช่เป็นที่ราบ เขาขึ้นภู เดี๋ยวนี้เขาทำไร่ข้าวโพดกันเยอะก็ ที่เคยเป็นป่าก็เริ่มหาย อ่ะ เนี่ย เอาที่นี่ เอานี่ ไม่ลง ขอ ลงมาไหม ยิบชี้วาง เดี๋ยวมาโชว์ดาบ ก้านดาบข้างบน เสร็จแล้วครับทุกคน เดี๋ยวก็จะไปบีบคั้นเอาน้ำเขาออก แล้วก็ทำยำหรือทำซุปได้เลย เตรียมพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย ทำการบีบคั้นเอาน้ำออกก่อน ก็จะมีน้ำนะน้ำหน่อไม้ เอาออกให้หมด โอ้ยุง โอ้น้ำเยอะเนาะ อุ้ยยุงนี่เนาะ กินเลือด กินได้อยู่นะเนี่ยยุงเนี่ย โอ้แขนก็เจ็บ บางอย่างก็ทำในห้องไม่ได้ครับต้องมาทำข้างนอก สับนี่สับในห้องได้ยุงเยอะ บ้านผม ยุงตัวใหญ่ๆนะ พริกขี้หนูผมจะเอาไปหมกไฟก่อนนะครับ จะได้หอมๆถ้าเราตำแบบสดๆนี่มันจะออก เป็นเขียว แค่นี้ใส่ไม่เยอะครับ หมกใบตอง หมกใบตองกล้วย ไฟแบบนี้ หมกให้เขา สุกพอหอมนะ ไม่มากครับทุกคน ก็มีพริก เกลือ กระเทียม ประมาณนี้ <coughs> ส่วนใบขิงกับใบอีตู่นี่ใส่ทีหลัง พอได้ไหม ใส่ใบขิงด้วยนะครับ ใบขิง จะได้หอมๆ รอพริกที่เราหมกสุกก่อน มาใส่ น้ำปลาร้านี่ผมจะไม่ใส่สดนะครับ มันจะคาว แล้วก็ผมจะไปต้มนิดนึง ไปอุ่น เข้าไปอุ่น พริกชี้ฟ้าหรือพริกขี้หนูนี่ สุกแล้ว ใส่เลย สุกเรียบร้อยแล้ว หมกแล้วสุก จะได้หอม มันหอมเลยเนี่ย หอมพริก ทำการตำแล้วครับ หรือว่าทำซุป อันนี้น้ำปลาร้าที่ผมอุ่นเรียบร้อยแล้ว ใส่หมดเลยเนี่ย พอครกมันพอดีมั้ง ค่อยบด พริกจะพอแล้ว พอ ค่อยบดเข้าไป โอ้ ลืมกดชัตเตอร์ถ่ายรูป เมื่อกี้ตอนปรุงนะ ใส่ใบขิง แล้วก็ใส่ผักอีตู่ เสร็จแล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้าที่เราต้มแล้วนะ มันจะได้หอม ปลาร้าจะได้กลับขึ้นมาหอม ไม่รู้ ความคิดของผมนะ แต่ว่าของท่านลองใส่เลยก็ได้ ไม่เป็นไร คนละสูตร ชิม พอดีเลย เป๊ะ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้ว สำหรับผมนะ แต่ขาดแค่เผ็ดไปนิดนึง สุดยอด ไม่ได้ชมตัวเอง แต่ว่ามันอร่อยจริงๆ เสร็จแล้วยำหน่อไม้ ใส่ชามใหญ่ๆ ไปเลย ผมชอบใหญ่ๆ ชามใหญ่ๆ เตอะเมอะบะเละบะเล่นเนี่ย ชิมเบิง ชิมผ่อ ชิมดู หลายภาษา สุดยอดเลย พาทุกคนมาเก็บใบปูเลย หรือใบไพล กินกับยำหน่อไม้ อร่อย เก็บยอดอ่อน นี่ก็พอแล้ว จริงๆ ลำต้นนี่กินได้นะ เอา โอ้ ไม่ได้ ลืมเอามีดลงมา ใบอ่อน คนเหนือเรียกปูเลย หรือทางภาษากลางเรียกว่าไพล หัวไพล หอม